วันนี้เราจะมาชมรถเกี่ยว Dc หกสิบ Plus กันนะคะ รถกระสอบ
ค่ะ สวยๆเดิมๆ พร้อมใช้งานกันเลย เดิมทุกจุดค่ะ ปากปูเลดแล้วคอปูเลด
เออเออ
ตู้ก็มีเลดแล้วค่ะ สวยๆค่ะ เดิมๆ เครื่องเกียร์ดีเดิม พร้อมใช้งานค่ะ รถเช็คให้แล้วนะคะ ยางใหม่เลยค่ะสองเส้น เต็มชุดโอนพร้อม รถพร้อมลุย
เย่
เย่เย่สเตอร์ก็ใหม่นะคะ เช็คให้แล้ว พร้อมใช้งานทุกจุด สนใจโทรสอบถามได้เลยค่ะ
สำหรับท่านใดอยากเข้ามาดูด้วยตัวเอง เข้ามาง่ายมากเลยค่ะ เข้าไปใน Google Map นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Keawprom แท็กเตอร์ ไม่ได้มีแค่รถเกี่ยวนะคะ เรามีเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ได้ spoil นะคะ มีผานมีรถ เข้ามาดูได้เลยค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สี่ ห้า สอง ห้า และ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก สาม ห้า เจ็ด สอง สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ